เนาะโอเคพี่น้องไงเนาะเปิดภาพมาบรรยากาศตอนซวยๆหอยหัวรถมาทางพี่เ้ยบาทนี้พี่น้องพร้อมกับแม่นตาดำนิดนึงหินแต่ร์บอตูนใส่พี่น้องไงเ <c oughs> น,น,ะ <c oughs> นาะก็เลยอยากลองเบิรงว่าสิเท่คือเพิ่นบอกว่ <c oughs> าสัน่ <c oughs> นกะันแลดแล้ว่อนนะเนาะโอ้ซอยได้หลายเนาะเด็ดนห้งเดอด มันมันเริอมตานะพอจัดโดยแก่พดเออโใช้กันแล่นหน่ึงกี่ใกลแท้บนี้เนาะเห็นฮ้อลูกคุมคนพี่น้องเอ้ยเป็นยงเออหน้าค่อยแหงบ่งามอยู่พุ่นๆลค่อยก็ได้พุ่นเบิ่งทางพุ่นเนาะออพี่น้องอันนี้กําลังสิมุ่งหน้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะอยู่โฮเลพี่น้องเพิ่นนอนอยู่โรงแม ล i เวอร์ไซด์ซิตี้เอโมเมนต์ลีเวอร์ไซด์โฮเทลเนาะลีเวอร์ไซ์โฮเอ่าอยู่ใกล้กับส่วนอนุวงศ์เจ้าอนุวงเนาะอยู่แคมคองเป่นองอ่า no. uh, เป็นมือที่ว่าเวิร์เบลาเมลาเนาะอยู่นี้เวอร์นันชา และสิพากันไปพัก mm hmm. ไปเศร้าอยู่วังเวียงวันนี้พี่นเานาะอ่ากะสิได้ไปจักมือและอยู่หันเห็นทางเบาเตียงเพื่อนบอกว่าประมาณสองมืออยู่หันประศรนเนาะอ่าสองมือและกะสิได้จากลำลากันอยู่หันประศรนพี่น,อนอออ้องเนาะอ่าปุ๊บอุ๊บปุ๊บโอ้ย พราะว่าไปนอนเมื่อแรงแต่ก็เมื่ออื่นนี่เม่นซุ่มเฮาเมื่อนะพี่น้องเไยเนาะอ่าจากกันอยู่หันเอ้ยเพื่อนเกสิได้ไปหลวงพอบางโอประเสริฐแต่ก็หลังจากมาแต่ดวงพอบางแล้วเกเยเพื่อนกษีบลับกลับลงไปหาพอดีเนาะโอู้งามเลยพี่น้องเลยเนาะอ่าให้พี่ให้น้องเบิ่งสนุนหนทางพุ่นโบต้องเบิ่งก็ได้หน่าคอยนะอ่มีดตซิวไฟซี่อยากเบิ่งเนีพี่น้องใหน่เลยเลยเนาะ อฟังแต่เสียงออกกับพ่อแหละพี่น้องเลยเจ้ว่าอ้านี่ยินแต่เสียงหมดเลยอืมกรสวยงามอยู่ถนนหนทางพี่น้องเยไงกำลางคืนมาเพ,พ,พาาิ่นเปิดไพ่งงามเลยเนาะลดล่างกับบคุคคลติดกันปันใดไปสะดวกสบายอยู่บ้านเฮาเนาะอ่ะอตอนนี้กัเป็นเวลาเวลาโอ้พี่น้องเไยลงขีดสายแล้วมือนี้นเนาะเพื่อพากันออกมาแต่หมงแต่บอล อ่อนแค่เนี่ยนยนึงพี่น้องเอ้ยนอนกับรับสลิปปิ้งแน่เนาะอ่าแบบเมย์ขับรถขับรางสั่นวะพี่น้องเนาะหลายคูไหลายคนโยเพิ่นกับว่าโอ้ยเนาะบุเคยเห็นไปเมื่อวานนี่อ่วัดเสียงควรอ่าเกิดมาหาก็เคยเห็นนี้แหละว่าจันพี่น้องคือกันเนาะว่าจันท์กับบุเคยเห็นยากเถือเห็นครั้งแรก แปลกอยู่พี่น้องเลยเนาะ,ะอันที่ว่าเราเห็นเป็นต้นโมเมนต้นยังิ่นว่า,าต้นงิว้วต้นงิวน้วหนามแต่ว่าต่างแต่มันบมีหนามบริษัทกับ <c oughs> ประเทศหนามส่นีที่คือเนาะพี่น้องเนาะพี่นว่ามันเป็นนรกเนาะราคาโมงอันคนปีนขึ้นจากน้าหอดน้าย,นะยัืองน <c oughs> อะอยู่ขนาดโบหูประวัติปายในพี่น้องเลยเนาะตัวนี้เราถามว่าค้งเขต เพคนผู้ใดเนาะอยู่คงเขตนั่นกาคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่เนาะเนาะอบอกมันที่ไปที่มาบัดเชียงควรเนี่เป็นยังไงน,นะมีเอ่อเอฟซีฟังไทยท่านหนึ่งคนถามมาอยู่ว่าไพ่เป็นคนสร้างว่าสันต้องหูเ้เด้ว่าสันพี่เนาะเอออันนี้นี่บาจันทร์มหู้เนาะพี่น้องเนาะว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างตั้งแต่ยุกใดแล้วนะคือสิโดนเตื่นละพี่น้องเลย เออเนาะกะโอเคตอนนี้กะทัดภาพมาพี่ก่อนแล้วกันพี่น้องเนาะอ่าสิอ่าไปฮับเบิ่งเอื้อยเพิ่นก่อนอาท,ทีนี้นะเดี๋ยวจังว่ากันอีกไปพี่บ่จังว่าเนอะใช่เด้กบ่วตรงบิ๊กบ่อ๋อตรงอีกบ่หน่อยนึงไปว่าตรงบิ๊กเนาะตรงบิ๊กโอเคโอเคปลดยันไฟแรงข้างหน้าโอเคเนาะดูเรื่องไปเสรพี่น้องโอ้โหอันนี้มีหยังก็อันนี้เนาะ ลาวเวียดเนาะอน,นี่ธน,นาคารลาวเวียดได้พี่น้องไงลาวเวียดน,นามจับกัดเนาะดอนลางกับบึงกับคล้ายๆกับจังหวัดมุกดาหารนเนาะแทศตัวเมืองได้พี่น้องเไยเนะาะคล้ายๆกับจังหวัดนะต่างจังหวัดนะไปดุยบึงไปชมกันพี่น้ <c oughs> องเห็นเอ้ยเพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่ว่ามีเอฟซี อืมเพิ่นว่ามี FC น no ั่งท่าเฮาตั้งแต่เช้าผู้ว่าซั่นเอาเออยังเห็นน่ะโดยอ่าอยู่คงแหมอื้อยเพิ่นแหละว่าซั่นหอยผู้ใดเนาะปานพี่น้องเอ้ยเนาะมาพี่ยังมี FC อยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะไปซั่นไปเบิ่งไปชมกันเพิ่นสิเป็นหน้าตาแบบใด FC เฮานี่พี่น้องเอ้ยไปไปอื้อยเพิ่นแล้วก็เดินทางไปวังเวียงก็คือสิห่างไกลกันเติบอยู่กับกับนี่ะเนาะไปไปเบิ่งไปชมกันอยู่ใกล้ กันเลยมาเนาะโอเคตัดผาพมาทางผีหอดนะฮงแฮมเพิน์นเรือบาในพี่น้องไปเนาะอ่ะ,น,ะนี่แหละฮงแฮมล i เวอร์ไซ h ์โฮเทลต่ว่าหามุ่งจอดรถนากขนาดเลยพี่น้องเลยเนาะนี่บ่อหน,นิเมนเด่าหนเพิ่นเอาเราขึ้นรถตู้อยู่นี่

ลงไปบึงเอเปินก่อนดีเวอร์ไซโฮเทลเนอมาหอดแล้วพี่น้องครับมถึงสบายดีแม่สบายดีรถคันนี้บ่แม่โอ้คันนี้เนาะ โอ้คนสิบโอ้เดยโดยเดียนีไอ้มันแมงดาไปี่ห้าข้อเครื่องติ่งข้างหลังนั้นเจ๊มีคนทเอาข้อูนเหรเดียวเอองติงิอเตียงเพิ่งไปเอาเสือเพิ่ยู่อยู่นั่นเดียวรอบ่เตียงนิดนึงก็ได้นม่เดี๋เดีมาบิ้งนีกัน เอาให้คนออกเคื่องกันกับดินอันถ้าว่าเตียงก็นก็ได้อันว่าเตียงคนยังไปเอาเสือคนโยนอ่ายังกับขนส่งนาะเนี่ยพวกเป็นอย่างพ่อพ่อพ่อ่อยก็เอาเอาเครื่องไปไว้เงิอนในปลาละโอ้ถ้า่นมดของมาแขีงเรียบร้อยอ๋อโดินดย เอาขึ<ไ> <Okay. S 1> ้นนี่ก็ได้เน <Okay. S 1> าะโอเคมันเเคโอเออเคอเคเโอเอเคนี่คโอเคโเคโอเคนอเนโ่เคโเโอเคเอลเอคอ ได้นะลูกสาเราสูงได้ไหมช่วงว่ะถึงครับขึ้นขึ้นขึ้นรถถ่าก็ได้อยู่ในรถโดยในรถถ่าก็ได้มันห่อน <c oughs> <c oughs> อันนี้เพิ่นไอ้โซเฟอร์เพิ่นสิพาเที่ยวเนาะไอประจำอยู่เวียงตลอดได้บ่ไอ้โดยโดยไอ้ <c oughs> จะได้ตามก้นเพิ่นนี้แล้วไปเนาะ <c oughs> เออจืดทะเบียนรถไปเนอะวัตุนเดี๋ยวหา่นลาวอ่ะหล่นแบบลาวฮ้อนี่ก็ได้เนาะเดี๋ยวชิดตามก้นไปก็ได้ขึ้นรถเด้เนาะเดี๋ยวจังบอกว่าเตียงเพื่นตามไปพุ้นก็ได้เนาะไปมุงกินเข่ารถเราต้องมาหนีนะอ่าอยู่นี่มัน จอดรถจอดร้างเนี่ยตามเลยดีเด้อนน่เด้อคบคเปดเก้าคอคอหกหกดเกาเนาะ่ากระชีพสายตาดิดขาดขอควยขอคุยคบคบเกาเอาขอคนซะคนบ่เออว่าคยเนี่ยมันจักนี่นเนาะจกดนถึงได้ข่อยก็เด้ว่าอึงตรงจใจจักเป็นคนกดอยู่เลย ตัวซอนี่มันคืออย่างโอ้มันเป็นตัวอักษรจะซื้อเป็น,นตัวอักษรเป็นตัวอักษรตัวน้ำหนาจะซื้อเนาะไปขึ้นรถเท่ากับตามก้นเพิ่นไปเนอะคือน,นี่กะวันสินมันพระเด็ดพี่น้เนาะาวันสินเนาะาจากสินยังพี่น้อง้สินเพ่งหรือว่าสินแปดสินเก้ากับยังบูฮูเนาะ ໂຕເນຂາຍພາຍລີວດືใหม่ໃດໃດເນາະແມນเป็นเดือนใหม่ໂອ້ອອກໄມ້ຄຶດຶຮດ້ຶນບືແກກຂົ້າມາແລນຮ เดินทางไกลอีกแล้วเนาะโอ้ยเอา้าพี่น้องไงไปดูนไปเบิ่งน้ำกันวังเวียงครั้งแรกของชีวิตเนาะในชีวิตยังบ่เคยมาจักเื่อเห็นแต่ในคลิปเห็นในในคนเอาลงโซเชียลเนาะงามาคนกันหลา่สันเนาะจดจุดน้ำกระไซงามมาสันพี่น้องเห็นแต่เพื่อนพาก,กันดินนะนะ เนะาะนี่แหละเฮาสิได้ไปเบิ่งตัวจริงแล้วก็สิไปพักไปเศร้าอยู่หัน่นจักคืนจักสองแล้วก็เฮาสิมองกายทลายทับลงพุ่นบาดนี่เนาะหอดบ้านคือเกา่เาเนาะไปพี่น้องตามก้นเพิ่นเอา้าจับกล้องค่อยเนโย,โ,ยโอ้ยทำไมคอยพาเขา่าหัวนี่หัว,หวไม่ได้ไปแค่ไหนฮะ <c oughs> เห็กดกระเนาะเพิ่น <c oughs> เออ กเพื่อนว่าสิพาไปกินข้าวก่อนบัสสันเนาะก่อนสิเดินทางเพื่อนก็หิวข้าวหิวน้ำไอ้ายเพื่อนก็เจ็บแขง้งแข้งพลิกเราอ่ะอะย่างลืมเห็นว่าดินมันอันนั้นบัสสันก็เลยพลิกโอ้ยพี่น้องเลยดูดทรายหลาเพืพ่นอนผู้หนึ่งงานก็บ่สบาย อากาศาบุ้งบกเขา่าวัสันสภาพาบั้งบกเขา่ากับอากาศเจ๊ปว <c oughs> จากไหนนั่งรถนั่งล่างแนบ่ยนนี้เมารถก็เมนเนาะเอามือนี่คือว่าสรงสีมีฝ้ามีผลได้พี่น้องไอ้มือนี่เนาะผลกระสีตกมะกระวกกระสีล้นวัดสันไปเบิงไปส่มกันใน ถนนหนทางต่อไปแล้วกันพี่น้องสิไทยเป็น,นาระยะระยะเนาะอันนี้ก็เป็นแบบจุดสนุมแบบชาวตาา่างชาติเด้ส่วนหลายเพิ่นสิมักมา,มาพักอยู่แถวนี้เนาะกลางคืนมานี่กินเหล้ากินเบียร์อ,อาอัสะอยู่แถวนี้พี่น้องเลยอื้อึ๊บอึอ๊บป,ป,ปุ๊บไปเดี๋ยวเพื่อน่ขอบไปเนี้ยไาเนี้นี่เนี้ยทุนี่แหละนี่มีแต่ชาวตาา่างชาติทั้งนั้นเลย ทยให้พี่น้องเบิุงก่อนพี่น้องเหยเนาะการขอบคุณขอบคุณเด้อพี่นอ้องเด้อที่เข้ามาับปมาชมเป็นกำลังแห่งใจให้บ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะกาเรื่องเวียดเรื่องงานกายังโจ้ไปก่อนอยู่เ่วงนี้ก็ได้พี่น้องเลยการขอโทษขอพ่ายห,หลายๆเนาะทางบ้านเนาแต่ก็ทางเซโปนเนาะกยังบ่ทันได้ดําเนินการเถื่อ อยจางใดก็โอ้ยพี่น้องไลเดี๋ยวว่าจานทร์สีบริหารจัดการเด้อกลับลงไปเนาะสี่ดำเนินการให้กลับขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเลยไปเนาะผู้คนเดียวเด้ได้บาทนี่แวบแวบเลยไปสิพาหานั่งกินยังอย่างเนาะบาทนี่พี่น้องเลยกลัวมิตรภาพหกเก่าพันดีว่าประตูนคืนนี่นิดยิ่งสิเด็กเล่าได้เหมือนอีไรยอมแล้วโอ้ยเขา ฝันเขายัางจจ๊ดิเรียกเด็ดด<อ>็ดีๆก็ได้บ่มีโอ้สมมอยช่วยหมอยช่วยจิตมดติดจิบจิบตื่นไหมทีนี้บ่เจ้งจักฝันยูเมื่อคืนฝันคับฝันนี่ดีเมื่อคืนฟันว่าแบบอ่าเพื่นจับจับปิดนะจับเปิดมาแหละเพื่อนเอาผ้าถากสิผ้าแปลว่าถาก ถากแต่จับหิวขาเพิ่นขึ้นที่ได้ผ้าพันสิถากนั่นเลยเออถากแต่แบบว่าเพิ่นก็ออกขางนึงไปไปชี่แล้วแล้วก็อ้ากันซอยกินซิ่งเพิ่นน่ะนะเออจักตเป็นเด็กอย่างเนาะบาดนี่วะมันมันแปลกอยู่ในตุ่นจับซิ่งจับเป็ดเนาะเออถากแต้แบบเฮ็ดคือออนเ่อคือปลานี่นะบ่ได้พันบ่ได้เก็บอกว่าพันไปวัดเมื่อวานนี่บุกว่า พันเป๊กอีดีเมื่อคืนนี้ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วก็มีผู้คนเพิ่นเอาจิ้มน้ำจิ้มกินจ้ะแม่นเออนหรือว่าคล้ายๆแปลว่าบาซิบิปลาอีหยังสักอย่างนี่นะแต่ว่ามันเป็ดเป็ดออืสร้างพันได้พี่น้องเด้ออันนี้ก็ได้พันเป๊กๆพันมากินดิบเมื่อคืนนี้ไอ้ายอันนี้เนาะเมื่อกี้นิวดืเมให้พี่น้องเบิ่งนเบิร์นเตน่าข่อยบ่ตุนก็ได้ขห่าน ธาตุน้าเก่าบ่ะธาตุดำธาตุนี้คนเดินธาตุดำธาตุดำแม้นอือพะธาตุพระธาตุดำส่วนธาตุดำมาดดำสักเนาะเป็นเขียนบอกอนี่แหละอีกนิดเก่าแก่อยู่เด้นี่ครูบัตรครูมือสลอดเฉล็ดเนาะทางคะ่ะให้ค่อยตามกน้นประทันนี่ก็เมนเรียบร้อยแล้วลนี่ อากาศดีมื่อนี้พี่เนานะเนาะอากาศดีแบบคึมๆฝนนะนะเนาะไปวังเวียงกับคือสีคักอยู่แบบนี้พอเห็นเขาหลดต้นไม้เลยเดี๋ยวเพิ่นขึ้นต้นไม้เดี๋ยวพาก,กันโดดนะอ,อยู่พุ่มโดดแบบเด้โดดแบบงาไม้เลยแต่มันอยู่หนามเลยขึ้นต้นไม้แล้วโดดนะแมนเดี๋ยวมันแต่เราปาด เดี๋ยววะนี่เมตรไปคนละคั่มกันคนเปิดซีเดียวเนาเปิดซีเดียลมึงมีไฟแดงอยู่นี่พี่น้องเลยสแบบนี่เนาะรถตรงเกิเต้นไปคือกบเลยเลยสั่นโบได้หมุนไปก็เป็นกูจีนี่ดิี่อ้าาาโต้ฟังนั่นกันเลยเฮ็ดวัดใจกันเด้พี่น้องเลยได้ลำบากนี ไดไปไม่เอาุดทั้งนั้นก็เดียวเัคืเดียวมาคือเดียวมานี่แล้วเราปแล้วก็ไปมน,นี่วะน้าเขาเนี่ยคบใช่โอเคบกได้บได้ครับ้บคอยเสียบ,บ,บไปและเออพันเดียวอยู่ก็ดีว่าจันทั้งนี้โอเคยืมจก้บวม้แล้วขุน้องโปก,กมา <laughs> โอ้โยหมอทันประจังปชักไปทางใดล่ะป่าเนี่ยชื่อบ่สิเบียนเพิรนจไดอยู่อ่าโค แปดเก้าโอเคขอคนณขอบคุณคนเดียวอนะ้รพี่จักนะเนาะสิงเลนนี้พี่จักเอ็นเดอร์ฮ่า่อก็ถือว่าประหยัดเติมอยู่น้ำมันกขนายพี่น,น,น้องเยเนาะเติมตั้งแต่อยู่บ้านเราขี่อยู่พี่ก็สามมื่อสี่มื่อนี้เลยยังโม,มบมิดอ,อยู่ชุดเลยเนาะเนาะยังหลายขีดอยู่ในวงเ่ลน ประหยัดประหยัดเยอะดนการในการไดการเหมาะเแล้กับคนมีเงินคือเอาปกิจารนีนี่นะก่อนได้เนาะบาทท่านผู้ชมตามเพื่อนบอาตุนเดียวช่ไหมถ้าตามหลังเพื่อนผูท่านพี่นนองโทรถามเพื่อนบอนจะเป็นีเดีวทั้งหลายบาท ดืมโมเบิรออ์นโชเฟอร์ออไว้ช้ากินเนาะอ่าม,มันหมหับซำไปทไั้งใรบาทโม่บนไกลตาแตกเยอะไปโดยเอออันอันเพิ่นจะไปกินเข้าอยู่ห้านใดก่อเพิน่นว่าอันน้องตามตามก้นบ่ท่าน <c oughs> โดยไอ้พี่ไปทังใดน,นี่เนาะโอ,เโอ้เดียวคร,ร,รัวโอ้ยเอเลยเลยไาแดงมากแล้วบาน,นี่เดียวเดียวฮาวนไปไหมผลต้องโอเคโอเคอันอัน ถามมันกูเกิลน้องพนต้องเนาะเออเดินเดินเดินพลต้องโอเคเดี๋ยวเขาบนรถใหม่ก่อนนี่ครับนี่น่องน้อยค่อยป่าน้องน้อยค่อยป่าเนาะโอเคโอเค ชีวิตเปลี่ยนเลยข่อยก็ได้ไปจักว่าเพิ่นสินั่นเนาะอืมเอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวหาทางหาเพิ่นก่อนบดทีนีบ่้อเลยอ้ายเนาะสาวน้อยแม่นบกนี่ก้อยปลาเบิ่งเด้อสิเห็นบ่นอยก้อยปลา đôi đôi phóng là coi ba ba ok nong nói coi ba ok nong nong okay. chờ <laughs> nong an an <laughs> set <khói bả> cào <laughs> đôi đôi đôi. <laughs> đôi đôi ok đều đểo này đều nong tam bay đơ ok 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 khắp thế nọ น้องน้อยก้อยป่ามีที่มาที่ไปแล้วจังได้น้องน้อยก้อยป่าร้านร้องน้อยก้อยป่าปบอ้มแคบของเจโน่มันคือมันคือเป็นภาษาไทายใช่เนาะ หามงขับรถก่อนโอเคขึ้นมาแล้วพี่น้องประมาณสิบนาทีถึงประมาณสิบนาทีแลนไปแต่ว่าโมเมนต์สิบนาทีแล้วบาทนี่ รถติดนี่พี่น้องเลยเห็นบ่เดืองแดงแสดงว่ารถติดเด้่นี่เนาะไปสัพี่น้องเนาะกใส่ตัวนี้แหละนำทางเอาก็ได้ไปเบิ่งไปชมกันไปเบิ่ง้านสาวน้อยก้อยป่ากันเลยพี่น้องเลยไปเนาะไ,ไปสัพพีน้องเนาะทางปรจันกคคับซีโคจบคลิปนี้เพียงสำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะขับรถขับราง เบืงรลเบืงล่างก่อนบาทเ่นี่นไปหากินเข่าแล้วก็ซิม,มุ่งเข่าสูเวียงเวียงพี่น้องเลยเนาะไปเบื้งไปส้มน้ำกันอีกคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องเดี๋ยวว่าจาันทร์สิไทยทำให้พี่น้องเบิ่งอีกได้กันเนาะว่าเวียงเวียงส,สวยงดงางสมสมซื่อดื้อน้ำกันบ่อหรือว,ว่าีะไ้เนาะไปเบื่องไปส้มกันคลิปหน้าแด้กันพี่น้องคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดีวัตสุขุสุคนกบกบใจได้หลายด้วยที่เขาผสมเนาะไปเดททางพี่น้องเลย So...